ทำค่าใช้จ่ายโดยการคลิกที่ทำค่าใช้จ่าย ระบบจะลิสต์รายการค่าใช้จ่ายขึ้นอัตโนมัติจากใบขนส่ง จากนั้นคลิกทำค่าใช้จ่าย และกรอกรายละเอียดของค่าใช้จ่ายในการขนส่งนั้นๆ เช่น ค่าน้ำมัน 2,000 บาท ค่าทางด่วน 120 บาท หากต้องการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้คลิกที่เพิ่มค่าใช้จ่าย ระบบจะทำการคำนวณราคารวมให้อัตโนมัติ จากนั้นคลิกที่บันทึกค่าใช้จ่าย หากต้องการดูรายการค่าใช้จ่าย สามารถคลิกที่ดูรายการค่าใช้จ่ายได้ หากต้องการส่งออกข้อมูล สามารถคลิกที่ส่งออกข้อมูล หากต้องการพิมพ์ให้คลิกที่พิมพ์หน้านี้